ภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรัญโยอนุตตรปุญญาเกตัง ปัสสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีการณิโยอนุตตรปุญญาเกตังโลกัสสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอาถาปุริส ลา วะโตสาวกสังโฆ
ต้องนึกว่าศาลาเราได้เจริญกุศลภาวนาแล้ว นี่ผม ขึ้นไปยืนให้พรโยมก็ยืนรับพรเหมือนกันให้โยมปักดอกไม้ให้เรียบร้อยก่อน ยืนรับพร ยังไม่เสร็จถ้าปูอะไรเรียบร้อยก็สบาย ยัง คิดว่าจะเสร็จก็ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวใกล้แล้วแหละ คุณโยมยืนรับพรนะ ยืนภาพที่สวยถ่ายรูปเลยถ่ายอัดคลิปเล็กๆไว้ออดไปนะ เดี๋ยวพาให้พรยืนโยมก็ยืนรับพร แต่ยังไม่เรียบร้อย
นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังค รังรักขันตุโส เทโล วันนะโตปฏิภาณโตสุขัสสะตาตา วันตุเต
เอาไหว้พระพร้อมกันเลย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโต